เพราะฉะนั้น EP นี้จะเป็น EP แรกที่มีแขกรับเชิญ และวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากยูทูบเบอร์แสน sub นะครับผม จากช่อง Stylechamp ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับกินทิ้งกินขว้าง EP 3 ไม่น่าเชื่อว่าเราจะทำเข้ามาถึง EP ที่ 3 แล้วนะครับผม วันนี้บนโต๊ะไม่มีอาหารอะไรเลยเห็นไหม แต่ว่ามีตะกร้าอยู่ตะกร้าหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้อาหารที่เราจะทำก็คือ อาหารที่มาจากตะกร้านี้นะครับ ตะกร้านี้ได้มายังไงหรออ๋อตอนปีใหม่นะครับ ได้มาเป็นของขวัญจากพนักงานที่บริษัท คือเขาก็เหมือนว่าอยากจะตอบแทนเราแหละเนาะเขาก็เลยแบบรวมตังกันซื้อให้อะไรประมาณนี้เห็นแล้วก็แบบน้ำตาจะไหลอะไรประมาณนี้เขาให้มาเราก็อยากให้กลับนะ ก็มานั่งดู เอ๊ะ เราจะให้อะไรกับเขาได้บ้างอะไรเงี้ย มานั่งดูของในนี้มีอะไรบ้างนะที่เขาให้มา มีทรัฟเฟิล มีน้ำมันทรัฟเฟิล มีพาสต้า มีน้ำส้มวาซาบิ ทำอะไรเป็นไม่ได้เลยนะครับ นอกจากพาสต้าซอสเห็ดทรัฟเฟิล ก็เลยคิดว่าไหนๆเขาให้มาแล้ว วันนี้เราจะตอบแทนเขาด้วยการจะเอาของที่อยู่ในเนี้ยมาทำเป็นอาหารเลี้ยงกับพนักงานของเราวันนี้ เพราะฉะนั้น EP นี้จะเป็น EP แรกที่มีแขกรับเชิญ วิธีการทำเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ในส่วนของวัตถุดิบที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ ถามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นี่เลยนะครับ เส้นเฟตตูชินี่นะครับผม แล้วก็จะมีน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลนะครับผม <coughs> เห็ดทรัฟเฟิล มะเขือเทศ เอ้ยมะเขือหอมใหญ่ เห็ดที่เราใช้เป็นเห็ด อะไรเนี่ย เห็ดอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะจำไม่ได้ เห็ดแชมปิยอง ใช่ใช่ใช่นะครับ กระเทียมนะครับผม แล้วก็เนย Cooking cream นะครับผม เนยสด เนื้อสัตว์ที่เราจะใช้นะครับ เราใช้เป็นตัวเบคอนนะครับผม กับแฮมนะครับผม วิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบพร้อมกันเลยครับ
จังหวัดอะไรไม่รู้ ไอ้อะไรนะ อาเซียยังไม่ตอบเลย มีเข้ามาบอก
เสร็จแล้วนะครับกับวัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมนะครับแฮมนะครับผมเบคอน หอมใหญ่นะครับเห็ดแชมปิยองนะครับกระเทียมแล้วก็พาสลีย์ตกแต่งเดี๋ยววิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมต่อกันได้เลยครับผม เส้นสปาเกตตี้ไงเดี๋ยวเราจะเตรียมต้มเส้นสปาเกตตี้
อันนี้คือเรา
ต้มน้ำ
ต้มน้ำก่อน
ใช่
แล้วเราก็ค่อยใส่สปาเกตตี้ลงไปที่หลังใช่ไหมครับ
ใช่ต้มน้ำให้เดือดหน่อยแล้วก็ค่อยใส่เส้นสปาเกตตี้ทีหลังไอ้เส้นพาสต้า เอาไฟตั้งไฟเดือดเลยนะ พาสต้าชนิดเส้นเฟตตูชินี่นะครับ
อ่า อ่า อ๋อ
อันนี้ก็คือปกติในเนี้ยสูตรเขาบอกว่า6นาทีมันจะ al dente แต่ว่าเราอ่ะน่าจะชอบนิ่มกว่านั้นหน่อยเพราะนั้นผมขอเป็น10นาทีละกันอ๋อลืมไปนิดนึงต้มน้ำมาเราใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ
ครับ เวลาต้มน้ำคือเราต้องใส่เกลือไปหน่อยใช่ไหมครับ
ใส่เกลือไปนิดนึง
ใส่เพื่ออะไรอะครับ
ให้มันมีรสชาติเพราะว่าเส้นมันไม่มีรสชาติไง
อ๋อเส้นมันจะจืด
ใช่ใส่ไปนิดนึงให้มันมีรสชาติ แล้วใส่ลงไป
อ๋อคือเราต้มไปพร้อมกันเลย6 นาทีแต่อันเนี้ยเราจะเอา10
ใช่6 นาทีแต่ว่าเราขอ10นาทีละกัน
นาที อ๋อ แล้วอย่างนี้มันจะไม่เละไปเหรอครับ
ไม่เละครับ
ไม่เละนะ
หรือไม่ถ้ากลัวเราเอา6นาทีก็ได้นะพอ 6นาทีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปผัดกับซอสอีกทีนึงไงมันอาจจะสุกพอดี
อ๋อ อ๋อ อ่ะ
เส้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราพักเส้นไว้แต่ว่าเดี๋ยวใส่ตัวน้ำมันทรัฟเฟิลลงไปนิดนึงจะได้เพิ่มกลิ่นหอม
อันนี้คือใส่เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมใช่ไหมครับ
ใช่ให้กับเส้น เราจะผัดแล้วครับ ได้กลิ่นไหม
อืม
หอมนะ
หอมเลยครับ
หอมนะทรัฟเฟิลหอมมากเลย
อันนี้พอทำเสร็จแล้วเหมือนบะหมี่โมหมี่กันเลยนะ
อย่าด้อยค่าอย่าด้อยค่า ต้องรอนิดนึง มีเบคอนด้วยนะ
อ๋ออันนี้คือเรากำลังจะทอดเบคอน
ใช่ไม่ต้องใส่น้ำมันนะเพราะเบคอนมันมีน้ำมันอยู่แล้ว
อ่า อืมอันนี้เริ่มกรอบเริ่มสุกแล้ว
ต้องถ่ายมันกรอบเราต้อง วิธีทำให้เบคอนกรอบก็คือต้องเอาน้ำมันมันออก เราไม่ต้องเติมนะเพราะว่ามันมีน้ำมันจากเบคอนมาอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อน้ำมันคือเราไม่ต้องเติมเลยเพราะมันมีน้ำมันจากเบคอน
ใช่ไม่ต้องเติม
อันนี้เรากำลังจะทำอะไรต่อไปครับ
เราทำซอสเห็ดทรัฟเฟิล
ทำซอสอืม
ใช่ ซอสทรัฟเฟิลขั้นต้นเราคือผัดหัวหอมใหญ่ก่อนเลย เห็ดแชมปิยอง
เห็ดอะไรนะครับ
เห็ดแชมปิยอง
อ๋อเห็ดแชมปิยองตอนต่อไปคือเราก็ใส่กระเทียมลงไป
ใช่เข้าไปผัดเพราะว่ากระเทียมมันจะสุกง่ายกว่า ฉะนั้นเราก็คือผัด หอมกับไอตัวเห็ดลงไปแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาแฮมมาผัด
อ๋อแล้วก็เอาแฮมตามลงไปใช่ไหมครับก็ใส่แฮมลงไปถูกไหมฮะ
ใช่ ใส่แฮมลงไปผัด
อืม
แฮมมันสุกอยู่แล้วเราแค่ผัดลงไปเพื่อแบบว่า ให้มันสุกให้มันมีหวานให้มันสุกเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองคือมันสุกอยู่แล้วไง
คือเราต้องผัดให้ หอมใหญ่เนี่ยใสๆก่อนถูกไหมฮะแล้วเราค่อยใส่แฮม
ใช่ผัดจนกระทั่งใส ไอ้เห็ดเนี่ยมันสุกก็คือเห็ดมันก็คือมันจะคายน้ำออกมาเนี่ยเห็ดมันก็จะใสๆไอ้เห็ดมันก็จะสุกนิ่มๆเกลือพริกไทยหน่อย
ปรุงรสด้วย เกลือพริกไทย
ใส่ไม่เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวมันจะไป ครับ ไปกลบกลิ่นทรัฟเฟิลหมด การให้มันแบบข้นเราก็ใส่ cooking cream อะค่ะ
อ๋อ จืดใช่ไหมครับ
นมจืด
ใส่เพื่ออะไรครับ
ใส่เพื่อว่าให้มันข้นให้มันนัว
มันก็เหมือนไอเนี้ยนะ
ใช่ แต่ว่าไอตัวถ้าเราใส่เราไม่ใส่ cooking cream ก็ได้นะเราใส่แต่ว่าตัวนมอย่างเดียวก็ได้ คนกันไปสักระยะหนึ่ง ให้มันเข้ากัน ความนัวขอใส่พาเมซานชีสลงไปนิดนึงนะครับ
อืม
เพราะมันเหมือนได้ที่แล้วนะครับเราจะใส่ตัวทรัฟเฟิลลงไปแต่ทรัฟเฟิลเนี่ยมันไม่ค่อยถูกกับความร้อนเพราะฉะนั้นอ่ะให้ปิดไฟก่อน
อ๋อต้องปิดไฟก่อนใช่ไหมครับ
ปิดไฟก่อนแล้ว
ออกเลย
ใส่ประมาณ 2-3 ปริมาณมันเยอะเนาะ ขอใส่เยอะนิดนึงแล้วกันเพราะมันเยอะ
นี่คือ
อันนี้คือมันได้แล้วแหละแต่ว่ารสเนี่ยบางคนก็คืออาจจะไม่ชอบเค็มหรืออะไรก็ไปเติมเอาเองนะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาเส้นเนี่ยลงไปผัดต่อ
ครับ อ๋อเส้นลงไปคลุกกันนี้เลย
ใช่ลงไปที่แบบนี้เลย เมนูวันนี้จะกินได้หรือเปล่านี่เดี๋ยวเราต้องให้แขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นคนตัดสินนะครับว่ากินได้กินไม่ได้หรือว่ายังไงเดี๋ยวไปเจอกันเลย
อันเดียวมันก็ไม่ได้
อืมหอม
เจ๊กินอะไรไปก่อนเมื่อกี้
เบคอน
เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้โกหกนะ
ไม่ค่ะเสแสร้งค่ะ
ไม่ได้เสแสร้งนะ
ค่ะอร่อยค่ะ
แต่หน้าตาน่ากินจริงนะ
อ่าค่ะ
ถามกลวิทย์เลย
โอ้โห เกลียดเสียงมึงมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะลองดูนะว่าจะอร่อยไหมครับ
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยนะผ่านนะโอเคผ่านนะก็จะผ่านอยู่ไหม
แล้วถ้าบอกว่าไม่ผ่าน <laughs> หยอกหยอก อืมอร่อยแต่ไม่ชอบเส้นเนี้ย
เรื่องมากอ่ะ เรื่องมาก
เอาก็พูดเฉยๆอะ
ไม่ต้องกินคนหลังไม่ต้องกินแค่นั้นแหละถามสนุกหน่อยครับอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้กินครับเดี๋ยว
ยังไม่ได้กินเลยนะเดี๋ยวลองก่อนนะ
อุ้ย
ลองสนุกนี่เป็นคนชอบกินเส้นด้วยนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอไม่โกหกนะ ปกติหน้าอร่อยแล้วไม่ได้ใช่อย่างนี้ไหมเหรอ
อ๋อ
อร่อยแชมป์พี่กินไปแล้ว
ชิมชิม
ชิมนะอ่ะโอเคลองดู
ไอ้แชมป์กินไปหมดจานแล้วมันไม่
อร่อยไหมพี่อ้อย
อร่อยอร่อยค่ะ
ผ่านนะผ่านนะ
ผ่านผ่านหมดจานแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ไปไวกว่าคนอื่นนะแสดงว่าอร่อยจริงอ่ะ
อันนี้ไม่อันนี้สายเส้น
อร่อยไหม
อร่อยดีแชมป์กินไปหลายคำแล้วนะ
อร่อยนะ
และวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากยูทูบเบอร์แสน sub นะครับผมจากช่อง Stylechamp ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดู reaction กันนะครับว่าช่อง Stylechamp จะถล่มช่องผมให้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูกันครับเฟตตูชินี่ซอสเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นการกินครั้งแรกของผมด้วยของพวกนี้ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
เป็นไงอ้วกเหรอหรือว่าไงครับ
อร่อย อร่อยครับ
หน้าตาดูแบบว่าเหมือนไม่อร่อยเลยนะครับ
เอ้ยอร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อยจริง
ตกลงใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
อ๋อใช้ได้นะครับก็
มันหอมมันหอม
หอมอะไรเอ่ย
คือไม่รู้มันหอมอะไรแต่มันกินไปแล้วมันหอมมันอร่อยดี
อ๋อโอเค จบไปแล้วนะครับกับ EP ที่ 3 ของกินทิ้งกินขว้างนะครับเฟตตูชินี่ซอสเห็ดทรัฟเฟิลเบคอนนะครับผมได้รับเกียรติจากช่อง Stylechamp แล้วก็พนักงานของ TSB ที่เป็นคนซื้อวัตถุดิบพวกนี้มาให้ผมทำนะครับผม
อ๋อ
ซึ่งจากที่ถามดูทุกคนเขาบอกว่าก็อร่อยใช้ได้อยู่ใช่ไหม โอเคก็แสดงว่าการทำวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
ไม่โดนถล่มยังไงก็คือฝากทุกคนที่อยู่ช่อง Stylechamp ติดตามช่องกินทิ้งกินขว้างด้วยนะครับแล้ว EP หน้าเราจะทำอะไรไว้เจอกันคราวหน้าครับบ๊ายบาย